ทุกคนสนุกไหมคะ ไหนขอซาวเสียงหน่อยได้ไหมเอ่ย ขอเสียงทางนี้ค่ะ ตึงตึง ได้พอแล้ว ขอเสียงทางนี้ค่ะ ขอเสียงคนมีคู่หน่อยได้ไหมคะ ไหนขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ
ทุกคนแอบชอบใครอยู่ปะ
อุ้ย
มีแบบแอบชอบอยู่ปะ
ถามจริงจังมาก
ขอเสียงคนที่แบบแอบชอบคนคนหนึ่งอยู่ไหนอยู่ไหน เก่งมากเก่ง
ไงล่ะ
เก่งอะไรวะ
ไม่รู้ไม่ทราบ
อ่ะ เราอยากให้ทุกคนกรี๊ดให้กับ บ่าวหล่อสาวสวยท่านหลังราวนอยส์
นักดนตรี
ได้มุ้ย
ได้ดนตรี
ใช่นะดนตรี
ฟังเลยนะจ๊ะ
ขอเสียงให้พี่น้องดนตรีหน่อยได้ไหมคะ